สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะก็มีเวฟ125นะฮะตัว สตาร์ทมือล้อซีลวดปี 2023 นะฮะสีน้ำเงินเข้ามา1คันนะครับคันนี้ลูกค้าทำสัญญานะฮะแล้วก็ รอส่งมอบลูกค้านะครับก็เลย มาอัปเดตราคาให้แล้วก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ฮะตัวใหม่นะครับสีใหม่นะฮะสวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเวฟ125 ตัว ล้อซีลวดนะฮะปี 2023 นะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คันนี้ลูกค้าก็จองไว้นะครับแล้วก็รถมานะครับก็เลยมา อุ่นเครื่องนะครับแล้วก็รีวิวนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับว่า ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะสีน้ำเงินดำตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็นานๆจะมาทีนะครับสำหรับตัวล้อซีลวดนะฮะ นี่ฮะสีนี้เขาสวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ สีน้ำเงินก็จะออกสีน้ำเงินทั้งคันเลยนะครับ น้ำเงินก็จะออกน้ำเงินฟ้าๆนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนตัวเดียวกับตัวล้อแม็กเลยนะครับก็จะเป็นโลโก้แล้วก็ สติกเกอร์นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับผมนะฮะ ส่วน ไฟท้ายนะฮะตัวนี้จะเป็น LED นะครับนี่ไฟท้ายนี่เป็น LED นะครับผมนะ นี่สวยงามมากนะครับแล้วก็ ระบบไมค์ตัวใหม่นะฮะไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ผมว่าเรือนไมล์นี้สวยนะครับเนี่ยทรงเขาสวยนะครับผมนะฮะ แล้วก็รองท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับเปิดเบาะตรงนี้เลยนะฮะเนื้อสีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของเวฟ125นะฮะตัวล้อซีลวดสีน้ำเงินตัวนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะตัวนี้เป็น สีน้ำเงินปี 2023 เลยนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 55,572 บาทนะครับ จ่าย 55,600 เนี่ยมีทอนนะครับผมนะฮะ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ แล้วก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 577129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรผมเองนะครับ แล้วก็ไลน์ผมเองนะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับที่ 044691390 นะครับ อันนี้คือลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมนะนี่ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เครื่อง 125 cc ตัวใหม่นะครับ อันนี้ลองเครื่องสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเนี่ยเครื่องเงียบมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์นะฮะ ก็คือเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่อง 125 ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คืออุ่นเครื่องนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าเราก็จะลองเครื่องประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับนี่ฮะ สวยนะครับ สีนี้นะฮะขายดีมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจเยอะมากนะครับ สำหรับตัวล้อซี่ลวดนี่มีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีดำนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนสีขาวนี่ไม่มีนะครับ สีขาวมีแต่ตัวล้อแม็กนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนี่ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากได้ล้อซี่ลวดสีน้ำเงิน ขาวบางคนก็อยากได้สีขาวนะครับ แต่ว่าปี 2023 นี้จะมีแค่สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะฮะ นี่ฮะที่ แตกต่างนะครับ ก็จะเป็นดุมใหม่นะครับ จานดิสใหม่นะครับ แล้วก็ วงล้อซีลวดใหม่นะครับ ตัวนี้จะใส่ของรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับ บอกว่าถ้าเปลี่ยนล้อแม็กได้ไหมได้นะครับ ซื้อ ล้อแม็กแล้วก็จานดิสใหม่ ยกใส่ได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเพราะว่าจานดิสของเขานะฮะจะเป็นหลุมใหญ่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็วงล้อตัวนี้จะใส่ขอบธรรมดาไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะครับสำหรับดุมแบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นหลุมตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์ดิจิตอลจะไม่มีสายไมล์แล้วนะครับผมนะ ส่วนยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะครับล้อซีลวดบางคันก็ มียางนอกติดมาก็จะเป็นของ IRC บ้างนะครับ บางคันก็เป็นของวีระเบอร์นะฮะส่วนล้อแม็กนี่จะเป็นแต่ของวีระเบอร์หมดเลยนะครับ เนี่ยไฟหน้าก็สวยนะครับ ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ ส่วน ไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดานะฮะคันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับ ตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่371 บาทนะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงสวยไหมครับสีนี้นะ ผมว่าสวยนะครับผมนะ ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเงินผ่อนเหมือนกันนะครับ เงินผ่อนก็ถ้าคนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ฟรีดาวน์นะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ ส่วนเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 55,572 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบ ล้อซีลวดเหมือนกันนะฮะข้างหลังนี่เป็นดุมปกตินะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คสีดำนะฮะ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กนี่สปริงโช้คจะเป็นสีบรอนซ์นะฮะถ้าเป็นตัวล้อซีลวดสปริงโช้คจะเป็นสีดำนะฮะ นี่ยางก็ใหญ่นะครับยางนี่ 2.75 ยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับ สำหรับสายบรรทุกนี่ผมว่า น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ แล้วก็ถังก็ใหญ่นะครับรุ่นนี้ถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะครับผมนะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ อันนี้ก็รถใหม่เราก็จะติดสติ๊กเกอร์นะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลเมตรให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนกล่องเก็บของก็ใหญ่นะครับนี่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ ส่วนเงื่อนไขการรับประกันนะฮะ Honda เขารับประกันทั้งคันนะครับ3ปี 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้5ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะ ส่วนหมายเลขตัวถังก็ตรงนี้นะครับผมนะตัวนี้กันตกนี่จะเป็นสีดำนะครับผม ส่วนเนื้อสีทั้งคันก็จะเป็น สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินใหม่นะครับน้ำเงินก็จะออกฟ้าๆนะฮะ สวยนะครับผมว่าสีนี้ก็สวยแล้วก็ขายดีมากเหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบสีดำบางคนก็ชอบสี แดงนะครับบางคนก็ชอบสีน้ำเงินนะฮะก็มีทั้งหมด3สีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะฮะเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์125 ซีซี 1 ลูกสูบ2วาล์วนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะเติม1ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง71กิโลนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบท่อฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะฮะสวยมากนะครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจก็ add ไลน์เข้ามาคุยได้นะครับที่ 0921577129 นะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะก็คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับอยู่ที่ 55,572 บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากทำก็ ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะครับ เพราะว่าเงินสดเราไม่ได้บังคับนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ